ทุเรียนในเขตจังหวัดชุมพรครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับ ต้นที่ท่านเห็นนะครับ เมื่อตะกี้เป็นต้นทุเรียนที่ตายเรียบร้อยแล้วครับ สวนนี้ตายไปกี่ต้น แล้วสาเหตุนะครับ เกิดจากอะไร แล้วมีวิธีการแก้อย่างไร เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลย
ผมนายบุญล้อมคำเจริญ หรือชื่อเล่นชื่อหนุ่มครับผม
คุณหนุ่มเนาะ
ครับ
สวนทุเรียนตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่กี่ต้นยังไง
ประมาณ25ไร่ครับ ประมาณ400กว่าต้น
25 ไร่ 400 กว่าต้น
ครับผม ครับผม
รุ่นที่กำลังเก็บผลผลิตเนี่ยนะ
ครับผม
ผมเห็นว่าตายหลายต้นเลย
ครับ
รวมๆแล้วตายประมาณกี่ต้น
ก็ประมาณเกือบ30ต้นนะครับ30ต้น
30 ต้น
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ30 ต้นนี้ก็ถือว่าเสียรายได้ไปมหาศาลเลยนะ
ครับผม
เอาตีง่ายๆเอาแค่ต้นละหมื่นก็พอนะก็ 300,000แล้วนะ
ครับ ครับ
ถูกไหมแต่แน่นอนว่าทุเรียนไม่ต้นละหมื่นฮะมันมากกว่านั้นฮะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่ะนะครับ แล้วเราแก้ปัญหายังไง
ก็ ทุกวันนี้ก็รอแค่ว่า <laughs> ให้อากาศเปิด เพราะว่าช่วงพื้นที่ของเรามันเป็นหมอกปกคลุมอากาศเย็น มันไม่เหมือนพื้นที่ข้างนอก
ครับ
พื้นที่ข้างนอกมันจะเป็นที่โล่งก็หมอกจะไม่ค่อยเยอะ
ครับ
ครับผม
เอาเคมีมาแก้ปัญหาช่วงแรกๆเอาอยู่ไหม
เอาไม่อยู่ครับ ยิ่งทำยิ่งลามไปเรื่อยไปเรื่อยเหมือน บาดแผลที่เราไม่เอา ประคบน้ำร้อนหรือว่ามันไม่แห้งอ่ะ มันจะลามไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
นะครับ เอาจริงๆเลยพี่ทำสวนทุเรียนมากี่ปีแล้ว
ประมาณเกือบ15 ปี
เกือบ15 ปีใช้เคมีมาโดยตลอด
ครับผม ครับผม
และล่าสุดก็เห็นทุเรียนตายเนาะ
ครับ
เคมีไม่ยากทางออกใช่ไหมณเวลานี้
เริ่ม
เริ่มแล้ว
ครับผม
<laughs> เริ่ม
<laughs> เพราะว่าผมเริ่มใช้ตัวนี้มาปีที่2นะครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ ผลผลิตก็รู้สึกว่าคุ้มค่า
แล้วไอ้ต้นที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย
ตัวนี้
มันเป็นยังไง
ถือว่ารอดครับ ฟื้นจากที่ว่าอาการโคม่า
โคม่าขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณสัก 70% 70% นี่คือว่าจะตายนะ
จะตายแล้ว
ครับผม
ใบมีไหมใบแบบนี้ไหม
30ใบ เริ่มจะร่วงครับผม
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าใบร่วงก็คือทุเรียนนี่ก็คือตาย
นะ
ครับผม
ครับไม่ดูแล้วอาการของเขาไม่น่ารอด
ครับ ครับไม่น่ารอด
มันรอดมาได้ขนาดนี้ เป็นเพราะว่า พี่พนาสันเนาะ
ครับผม
มาแนะนำสิ่งดีๆให้เนาะใช้อะไรบ้าง
ครับ มีแบ็กกับโฟซอยและโฟทีครับผม ครับ
ใส่ไปกี่ครั้งเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
ครั้งที่2เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะว่า ครั้งแรกก็มีอาการที่ว่า ยังไม่ค่อยดี เพราะว่าครั้งที่2ก็ เริ่มจะดีขึ้น พอครั้งที่3แผลที่ว่าเยิ้มที่ว่าเน่าออกมาเริ่มแห้ง แล้วก็สภาพใบเริ่มดีขึ้นครับผม
ก็ถือว่าโอเคเลยนะ
ครับผม
ครับผลลัพธ์นะครับ ถือว่าฟื้นฟูต้นทุเรียนที่สภาพโคม่าอย่างที่พี่บอก
ครับ ครับผม
กลับมาเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับนี่ใบเต็มต้นเลยครับ แล้วใบก็อยู่ในระดับสมบูรณ์ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าถ้าบำรุงดีๆปีหน้าออกดอกออกผลผลิตให้เราได้
ครับ
นะครับอ่ะนะครับถือว่าเป็นแนวทางออกอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการส่งเสริมด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นอินทรีย์นะปลอดภัยใช่ไหม
ครับผม ครับ
การเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้มาใช้คิดว่ามันเปลืองไหม
ไม่ครับผมรู้สึกว่ามันจะคุ้มค่ามากกว่าครับ เพราะว่าหนึ่งสุขภาพเรา มันหาไหนไม่ได้ครับผม
เราทำเองเนาะ
ครับผม
ฉีดเอง
ครับ
ใช้เอง
ครับ
แล้วแต่ว่าเวลาขายได้เนี่ยเงินเราใช้เองไหม
<laughs>
<laughs> ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เองใช่ไหม
ครับผม
อ่ะโอเคครับหยอกหยอกนะครับอันนี้เราก็หยอกพี่หนุ่มเล่นอ่ะ
ครับผม
นะครับต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากครับเปิดสวนให้เราได้มาพูดคุยกันนะครับในแนวทางที่แกประสบปัญหาและสามารถแก้ปัญหาได้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ